สวัสดีครับ วันนี้มาพบผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวพวงกุญแจเคโรโระแบบคู่นั่นเอง หรือชื่อเต็มๆของชุดนี้เนี่ยก็คือ W de Nakayoshi Keroro Mascot de Arimasu สำเนียงถูกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่ามันคือพวงกุญแจเคโรโระที่มาในรูปแบบเป็นคู่แล้วกันนะครับ ชุดนี้เนี่ยผมก็ได้มาจากห้างเกตเวย์เอกมัยนะครับในช่วงงานวันเด็กนะ คือวันนั้นเนี่ยมันก็จะมีสินค้าบันไดที่ทาง Big One เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับนำมาลดราคาล้างสต็อกอยู่เยอะมากเลยนะครับ ทั้งพวกกาชาปองกล่องสุ่มฟิกเกอร์โอ้โหเยอะมาก ผมก็เลยได้มีโอกาสจัดเคโรโระมาแบบครบชุดเลยนะครับ เนี่ยมันกล่องละ 40 เองนะ แปะขนาดนี้เลยนะครับราคา คือถูกมากนะครับ ผมก็เลยต้องไม่หยิบมาไม่ได้แล้วนะครับ และคือมันเป็นกล่องสุ่มที่แบบที่ไม่สุ่มอ่ะเพราะว่านี่ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยอย่างอันเนี้ย มันจะได้เป็นตัวคุรุรุนะครับ เพราะว่าเขามีกากบาทไว้นะครับ คือเหมือนทางตัวแทนเขาแกะดูไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเขาก็ติ๊กไว้ว่ากล่องไหนได้ตัวไหนนะ เพราะฉะนั้น ก็แบบไม่ต้องไปเสี่ยงว่าจะได้ซ้ำนะครับ ผมก็เลยจัดมาแบบครบชุดได้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะได้ดูกันครบ 5 แบบแน่นอนนะครับ
ว้าว
นั้นเราไม่รอช้าไปดูรายละเอียดของกล่องกันเลยดีกว่านะ มาดูรายละเอียดของกล่องไปทีละส่วนกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยก็จะมีตัวของฮินาตะฟูยุกิและสิบโทเคโรโระนะครับผม นี่แบบเป็นตัวละคร 2D แล้วก็เป็นรูปของพวงกุญแจด้วยนะครับ มีโลโก้บันไดโลโก้เคโรโระแล้วก็โลโก้ของชุดนี้นะครับโดน 40 บาทแปะบังอยู่นะ ด้านข้างก็เป็นรายละเอียดคำเตือนนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะมี ข้อมูลของสินค้านะครับ ที่ตัวแทนจำหน่ายแปะไว้นะ Keroro Friend Keychain นะครับ ด้านล่างเป็นบาร์โค้ด ด้านบนก็เป็นแบบทั้งหมดนะครับผมนี่เลย ด้านหลังก็บอกแบบทั้งหมดเหมือนกันนะครับ ก็จะมี 5 แบบนะครับผมแบบละ 2 ตัวนะ มีเป็น10โทเคโรโรฮินาตะฟูยุกิฮินาตะนัตสึมิ10ตีกิโรโรพลทหารทามามะ นิชิสวะโมโมกะนะครับ10เอกคุรุรุกับซาบุโร่นะครับผมอันนี้ก็10จัตวาโดโรโรแล้วก็ อาซึมายะโคยุกินะครับ นี่เลย ก็จะบอกว่ามี 5 แบบแล้วก็ได้ลูกอมลามูเนะ1เม็ดนะครับผม แต่ว่าอันนี้ตัวแทนจำหน่ายเขาแกะออกไปแล้วนะครับ ไม่ได้แถมนะ โอเคนั้นเรามาดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับ แบบแรกก็ต้องเป็น10โทเคโรโรอยู่แล้วนะครับ นี่มาแล้ว ก็จะมาในรูปแบบ ซองพลาสติกใสห่อหุ้มอยู่นะครับ นั้นเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่านะครับผม จืบมาแล้วนะครับผมนี่โอ้โห ตัวกระจิตกระจ้อยตัวเล็ก <laughs> มากๆนะครับผมนี่ โฟกัสเลย นี่ก็จะมีตัวฟุยุกิกับเคโรโรนะครับผมโอ้มันตัวเล็กมาก ขออนุญาต ซูมนะครับ <laughs> ตัวเล็กเกินนี่อ่ะซูมให้เห็นชัดๆนะครับผมนี่ ก็จะมีตัวของ ฟุยุกินะครับ ก็รายละเอียดทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะนี่ก็ถือพัดนะครับ นี่ด้านหลัง ก็จะมีแบบลิขสิทธิ์แปะอยู่บนหัวด้วยนะครับ ก็ทำออกมาสวยงามเลยนะครับเนี่ยนี่ตัวเคโรโร สวยครับสวย งั้นเดี๋ยวเราไปดูแบบที่2กันเลยดีกว่านะครับ มาครับกับแบบที่2ก็จะเป็นตัวของนิชิสวะโมโมกะแล้วก็พลทหารทามามะนะครับ นี่เลย character ตัวสุดน่ารักนะครับผมนี่แต่ลงสีไม่ค่อยเนียบเลยเนี่ย นี่เลยนะครับ ก็ สวยงามนะครับผมนี่ ด้านหลังมีหางลูกออสด้วย สวยครับสวย ไปแบบที่3กัน แบบที่3ที่จะให้ดูก็เป็นตัวของซิปตี้กิโรและฮินาตะนัตสึมินะครับ นี่เลยแบบถือบอลแล้วก็ห่วงยางเลยนะครับ เตรียมไปทะเลแล้วมองไปด้านข้างเลยเนี่ย สวยครับสวย นี่ พวงกุญแจพันหัว นี่ ด้านหลังนะครับ ถือว่ารายละเอียดทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับคือแบบตัวเล็กๆอ่ะแต่ว่าทำรายละเอียดสวยดีนะ ไปตัวต่อไปกันนะครับ แบบต่อมาที่จะให้ดูนะครับก็เป็นตัวของสิบเอกคุรุรุแล้วก็รุ่นพี่ซาบุโร่นะครับ แหมรุ่นพี่ซาบุโร่นี่เท่จริงๆนะครับขนาดเป็นตัวเล็กๆกันเนี่ย รายละเอียดก็ทำออกมาสวยงามทั้งคู่เลยนะครับ ตัวนี้ปั้นสวยนะใช่ตัวนี้ปั้นโอเคเลยนะครับ โอเคนั้นเดี๋ยวเราไปดูแบบสุดท้ายกันเลยดีกว่านะ มาครับกับคู่สุดท้ายก็จะเป็นคู่ของสิบจัตวาโดโรและอาซึมายะโคยุกินะครับ นี่ถือต้นธนาบตะไปเนี่ย นี่เลยสวยงามนะครับ ด้านหลัง นี่ผมรู้สึกว่าโคยุกินี่ก็ปั้นสวยเหมือนกันนะเนี่ย มีรุ่นพี่ซาบุโร่กับโคยุกิที่ปั้นสวยส่วน โมโมกะแล้วก็ครอบครัวฮินาตะผมรู้สึกว่าตามันน่าจะเล็กไปหน่อยนะครับ แล้วก็จริงๆพวงกุญแจเนี่ยมันสามารถ หมุนออกมาให้เหลือแต่ตัวฟิกเกอร์ได้นะครับผมนี่เลย เนี่ยพวงกุญแจแต่ก่อนมันก็จะเป็นแบบเจาะหัวไปนะครับ นี่หมุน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  ปึ๊บออกมาแล้วนะครับผมนี่ก็จะเหลือแต่ ตัวการ์ตูนและนี่ใครอยากเก็บแค่นี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเอาพวงกุญแจออก แต่ก็จะมีรูบนหัวนะ นี่ ก็ถอดออกได้นะครับเวลาใส่ก็หมุนกลับเหมือนเดิมนะ ชึบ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  เรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผมครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวพวงกุญแจเคโรโระแบบคู่นะครับผมโดยรวมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยงามอยู่นะครับ นะโดยเฉพาะตัวของ คู่โดโรโรแล้วก็คูรูรูเนี่ยนะสวยเป็นพิเศษเลยนะครับเนี่ยตามันไม่แปลกอะนะครับตัวอื่นอาจจะแบบ ดูตาเล็กไปหน่อยนะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวแบบเคโรโรนี่คือโอเคทุกตัวเลยนะครับเนี่ยสวยงามนะครับผม จริงๆของเล่นที่เป็นเคโรโรเนี่ยผมมีเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าตอนเด็กผมชอบสุดๆเลยนะถ้าใครอยากดูของเล่นที่เป็นเคโรโรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับผมก็อาจจะหยิบมารีวิวบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทาง Pops Anime Thailand เนี่ยก็มีเคโรโรมาฉายทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธนะครับผมแบบเป็นภาคไทยด้วยนะใครที่แบบคิดถึงก็ไปติดตามกันได้นะครับผมนะลงทุกอาทิตย์เลยนะครับอาทิตย์ละ2ตอนโอเคครับนั้นสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย